ชีวิตไม่มีคำว่าตื่นสายถ้าเราตื่นทัน
ตื่นทันตีห้า
หมายถึงคุณแม่บ้านอื่นนะ
ใครไหว
ตื่นไปก่อนเลยตีห้าดิฉันตื่นไม่ไหวลูกจะนอนกว่าจะตัดคลิปเสร็จนู่นตีหนึ่งขอสักเจ็ดโมงเช้าแล้วกัน
กว่า ขอ
เปลี่ยนจากกดติดตามมาเป็นติดกาแฟกับเราไหมดื่มกาแฟมาทั้งชีวิตจนมามีลูกนี่แหละค่ะขาดไม่ได้เลย
ไม่เคย จน ทำเป็นตื่นเช้ามาจิบกาแฟ
ที่แท้คือยังไม่ได้นอนกาแฟเสร็จแล้วก็ลืมทุกทีกว่าจะได้กินนู่นบ่าย
ตั้ง
หรือไม่ก็เย็นเช้านี้ลูกสาวดิฉันตื่นเร็วกว่าปกติ
เช้า
ตื่นขึ้นมาเราก็หิวมากประหนึ่งไม่ได้ทานข้าวเย็นเมื่อวานไม่มีเวลาให้แม่ได้ตั้งตัวเลยเสิร์ฟเมนูง่ายๆแล้วกันโยเกิร์ตกับไข่ต้มใดๆคือวันนี้หมอตำแยจะมาเยี่ยมบ้านพยาบาลผดุงครรภ์
ไม่ เลย ได้ วงเล็บ หรือ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า midwife เนื่องจากเราเป็นคนขี้ลืมตั้งเตือนไว้ในโทรศัพท์ว่าเขาจะมาวันจันทร์ตอน
ก็เลย
สิบเอ็ดโมงบาปดีนะเปิดจดหมายดูอีกรอบ
บุญ ความจริงคือเขาจะมาสิบโมงไม่ใช่สิบเอ็ดโมง
ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย
ไม่ได้การแล้วต้องไปปลุกเด็กชายออสการ์มาทานข้าวก่อน
จังหวะนี้เชื่อว่าเด็กชายออสการ์อยากจะหยุมหัวแม่มาก
มาเปิดไฟทำไมคนจะนอน
อัปเดตความสามารถในการฝึกทานข้าวเองของเด็กชายออสการ์มาสามเดือนแล้วกินข้าวเองเก่งมากอย่างเห็นได้ชัดอาหารเข้าปากชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วทั้งมือซ้ายและมือขวา
ผ่าน หยิบ
แต่ก็ยังมีอาการ gagging อยู่บ้างนี้แหละตามในภาพเลยจะดูน่ากลัวนิดนึงเขาเคี้ยวไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้สำลอกออกมาเคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปใหม่เป็นไรเกิดขึ้นได้ค่อยๆ
แบบ อาจ ถ้า ก็จะ ก็ไม่
ฝึกกันไปคลิปที่แล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมลูกสาวดิฉันไม่ไปโรงเรียนตอบคือพ่อกับแม่ไม่ให้ลูกไปค่ะเนื่องจากบ้านเราป่วยมาตั้งแต่เดือนธันวาลูกสาวติดหวัดมาจากโรงเรียนก็มาแพร่เชื้อเป็นกันทั้งบ้านอยู่สองอาทิตย์พอหายกลับไปโรงเรียนได้สามวันเป็นอีกแล้วก็ป่วยอีกโรงเรียนได้สองวันก็เป็นอีก
จาก คำ เนื่อง ลูก แล้ว ป่วย แล้ว ไปลง
ป่วยหายป่วยหายอยู่อย่างนี้วนไปพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้วต้องให้หยุดก่อนข้อดีของสวีเดนก็คือเวลาลูกป่วยพ่อแม่สามารถหยุดงานอยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลลูกได้จนกว่าจะหายพร้อมทั้งได้รับเงินเดือนอีกด้วยหยุดทั้งเดือนไม่ไหว
จน ก็เลย ข้อ พร้อม แต่ ไม่ใช่
ร่างกายนะที่ไม่ไหวประสาทจะเป็นประสาทก่อนคลิปที่แล้วหลายคนก็สงสัยอีกว่าฉันจะหอบลูกกระเตงกันออกไปข้างนอกให้ลำบากทำไมไม่พาลูกอยู่บ้านคนที่ติดตามเรามานานก็จะรู้เนาะว่าเราพาลูกออกไปข้างนอกทุกวันรถเมล์ไปห้างเข้าเมืองไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต้องพาลูกออกข้างนอกทุกวันเพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์เอาชนะทีวีด้วยการหากิจกรรมให้ลูกทำจะเล่นอยู่แต่ในบ้านทั้งวันมันก็ไม่ไหวลูกไม่ไหวนะแม่ไม่ไหวตอนนี้บอกเลยว่าคงไม่ได้เข้าเมืองอีกนานเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นคือดิฉันแบกถุงข้าวสารจริงๆแล้วดิฉันไม่ใช่แม่บ้านฉันคือนักยกน้ำหนักสิบกิโลชิวๆ
ประ จาก ดิฉัน ทำไมไม่ หลาย ขึ้นรถ ต้อง ซึ่ง ไม่ใช่ แต่ เข็ด ภาพ เพราะค่ะ ดิ ยี่ วายยัง
ทำความสะอาดไม่เสร็จเลยคุณพยาบาลมาแล้ว ไม่เป็นไรสะอาดไปเดี๋ยวเขารู้ว่าเราปลอม ที่สวีเดนพยาบาลผดุงครรภ์ประจำตัวที่ดูแลเราตั้งแต่ฝากครรภ์เยี่ยมบ้านสองครั้งครั้งแรกคือหลังจากที่คลอดลูกดูสภาพแวดล้อมให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต่างๆสองก็จะมาเยี่ยมตอนเด็กมีอายุได้แปดเดือนครั้งนี้ก็เหมือนกันมาเยี่ยมเด็กที่บ้านดูสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ตามสถานการณ์ชีวิตพัฒนาการและสุขภาพของเด็กการสนับสนุนพ่อแม่คุยถึงเรื่องสุขภาพและสภาพจิตใจทั้งให้คำแนะนำตามความต้องการของแต่ละครอบครัวนั้นๆ
จะมา ดู ครั้งที่สอง ครั้ง ติด ให้ พูด พร้อม
และเรื่องสำคัญที่เจ้าหน้าที่มาในวันนี้ก็คือเรื่องความเสี่ยงจากเป็นวัยที่กำลังซนมากนอกจากจะคลานไปทั่วบ้านแล้วก็ยังเกาะยืนในทุกที่เช่นกันหน้าที่ก็จะมาดูว่าโต๊ะตู้เตียงตรงไหนที่ต้องระวังใช้ในบ้านต่างๆ
เนื่องจาก นอก เจ้า ของ
อันไหนที่ควรเก็บให้พ้นมือดิฉันโดนไปหนึ่งเรื่องเนื่องจากยังไม่ได้ปรับเตียงให้เด็กชายออสการ์ไม่ได้ลืมนะก็ว่าจะปรับแต่มันติดตรงว่าจะนี่แหละว่าจะแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีที่อีกคนหนึ่งที่มาด้วยนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัวโอ้โหมาถูกจังหวะมาก
เด็ก ไม่ เจ้าหน้า โอ้โห อยากจะโผล่กอด
เจ้าหน้าที่นั่งฟังเรื่องราวที่มันอ่อนอัวอยู่ในหัวใจของดิฉันอย่างตั้งอกตั้งใจกับให้กำลังใจทำให้ดิฉันมีแรงสู้ต่อใช่อะไรหรอกพอได้ระบายแล้วมันรู้สึกหวะมาก
พร้อม ไม่ วงเล็บวะแปลว่าโล่ง
เผื่อบางคนไม่เข้าใจ
ไม่ได้ช่วยอะไรแค่นั่งฟังเราระบายความในใจก็ยังดี
เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้มามือเปล่านะ
แก้วอันนี้
คือถ้าของอะไรที่เข้าไปในแก้วอันนี้ได้ห้ามให้เด็กเล่นถ้าชิ้นใหญ่กว่านี้ไม่เป็นไรกันการติดคอ
แต่ ป้อง มีแปรงสีฟันยาสีฟันหนังสือ
ทั้งของแม่และของลูกมาแจกด้วย
แผ่นป้ายอันใหญ่ๆเมื่อกี้คือรายชื่อของใช้ต่างๆ
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้าเด็กกินเข้าไปแล้วจะอันตรายระดับไหน
ต้องนำไปส่งโรงพยาบาลไหม
หรือว่าแค่ดื่มน้ำตามเยอะๆก็ได้
เช่นสบู่แชมพูน้ำยาล้างจาน
แต่ถ้าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำอันนั้นรีบเลย
รีบพาลูกไปโรงพยาบาลเลยไม่ต้องมาปงมาเปิดดูหนังส่งหนังสือแล้ว
พาลูกไปล้างท้องก่อนมาจนจบขออภัยเสียงและภาพไม่ตรงกันอีกแล้ว
พาก ฟ้าวหลาย
จะกลับไปแก้ก็ไม่ทันแล้วลูกตื่นแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย